นะคุณครูจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยค่ะ
เชิญเลยครับอ่าขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบนะครับ
มาในชุดผ้าลายลูกแก้วและผ้าไหมมัดหมี่นะคะ ค่ะคู่ต่อไปค่ะท่านจารุวรรณมาลาศรีค่ะหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษนะคะมาคู่กับน้องพิทักษ์พันงามค่ะจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษเช่นกันค่ะ
นี่เสื้อไม้มะดันนะ
ค่ะ
ไปเลยครับขยับช้าๆนะครับโปรยยิ้มไปด้วยนะฮะอย่าหน้าบึ้งนะครับ นางแบบเราอาจจะไม่เหมือน
ค่ะ ค่ะ
สากล
นะคะลำดับต่อไปค่ะเป็นน้องๆจากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะคะคู่แรกน้องวีรวัฒน์บัวจันทร์ค่ะและน้องวิภาดาจันงามค่ะนะคะมาในชุดผ้าจงกระเบนและผ้าแสวนะคะ ชุดต่อไปค่ะน้องวราเทพเรื่องสว่างและน้องอาทิตยาศรีระวงศ์ค่ะ
อืม อ่าขอเสียงปรบมือให้กับนางแบบนางแบบเราด้วยนะคร
นะคะ วันันี้มาในชุดผ้าหางกระรอกตกดาวนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษเช่นเดียวกันค่ะ
บ ครับ
ลำดับต่อไปค่ะเป็นน้องพงศธรบัวนินนะคะและน้องธารินีชวนกระโทกค่ะ
เดินมาเรื่อยๆเลยนะครับพิธีกร
ค่ะ
อ่า
ค่ะคู่ที่สี่นะคะน้องธนากรเพชรรินนะคะน้องพิยาพรคุณสุวรรณบุตรค่ะและคู่สุดท้ายค่ะ
เดินช้าๆเลยนะครับนางแบบครับ ไม่ต้องรีบไปไหนครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ได้ตามหาอะไรฮะยืนเดินช้าๆยิ้มไปโพสเลยหมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยฮะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเราอยู่บนแคทวอล์กก็ได้นะครับนี่หมุนซ้ายหมุนขวาอ่าหมุนขวาหมุนซ้ายหนึ่งสองสาม นั่นนะครับโอ้ โอ้หันนี่นะโอ้โหนะครับลีลาต่างกันมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะฮะ อ้าว เอียงสี่สิบห้าองศาให้กับท่านผู้ชมได้ดูหน่อยนะครับอ้าวเข้าอ่าหน้าเข้าไปนี่ฮะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเดินไปไหนนะครับอยู่ตรงนี้ก่อนสักสองชั่วโมงนะเดี๋ยวค่อยเดินต่อครับ ไหนๆก็แต่งมาตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับ อยู่กันมา ขอบคุณแบบกิติมศักดิ์นะครับแล้วก็วันนี้โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับก็ดนตรีไทยมา สนับสนุนอ่ะอธิบายต่อฮะ
ค่ะและ ชุดสุดท้าย
ชุด ชุดพิธีกรนี่เปลืองผ้าหน่อยนะ
อันนี้ก็
นี่ถือว่าถือว่าช่วยโอท็อปนะเพราะว่าใช้ผ้าเยอะ
จะบอกว่าหนูได้ฟรี
<laughs> ไม่อ้วนนะแต่ว่าใช้ผ้าเยอะไปหน่อย <laughs> อ่าค่อยๆเดินครับอธิบายต่อ
ค่ะ ชุดแรกนะคะท่านสุรพลนะคะวันนี้มาในชุดผ้าแถวนะคะพร้อมนะคะเป็นเครื่องดนตรีนะคะ
มีแต่ผู้งามๆเนาะ กำลังไลฟ์สดนะครับเด้อ
เครื่องดนตรีของชนเผ่าเยอนะคะ
ดูลวดลายแสวบนผ้าก็สอบถามได้เลยนะว่าแสวอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะส่วนลวดลายแซวนะคะ ติดต่อคุณวรรณภานะคะ ท่านเป็นประธานกลุ่มแซวผ้าโพนค้อนะคะ
มีแต่คนสวยๆนะครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็กำลังชมกันบรรยากาศ
สอบถามราคาแล้วก็ ลวดลายได้ค่ะ
หลังจากเมื่อสักครู่
ครับ
นายแบบ
เราก็มี
นางแบบเดินผ่านไปแล้วนะครับเราก็ได้ชมบรรยากาศนะครับ
ฝีมือช่างแสวนะราณีผ้าสีแสวนะพวกเราเนี่ย
ในขณะนี้ครับว่า
ค่ะ
นะฮะอยู่หลายพื้นที่อยู่หลายอำเภอนะครับ
กำลังพี่น้องเรานะครับก็ ต่างมุ่งมั่นตั้งจิตอธิษฐานนะครับในการ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอห้วยทับทันอำเภอ
ร่วมกัน
ขุขันธ์ใช่ไหมท่านอำเภอครับ
สืบสานรักษาประเพณีนะครับของเราให้
มีทุกอำเภอครับครับ
ค่ะ
สืบนานนะครับวันนี้เราก็เห็นนะครับท่านผอ.
ก็มีอัตลักษณ์แตกต่างกันไปนะ
สง่านะครับ
ก็วันนี้ก็มีเสื้อเบญจสีเนาะ
ก็ได้มาด้วยนะครับวันนี้ครับทีมงาน
ค่ะ
สี
สำนักงานวัฒนธรรม
ผ้า
มะเกลือ
จังหวัดศรีสะเกษนะ
ค่ะ
สีลาวา
ครับวันนี้ก็
ค่ะ
สีกุลา
สุดงามเนาะท่านผอ.เนาะ
สีมะดัน
ครับโอ้อันนี้จากพี่น้องอุทุมพรพิสัยครับ
สี
สภาวัฒนธรรมนะครับวันนี้มาครบเลยเอา
ลาวา
สี
อาจารย์นิพนธ์สมหมายก็มานะครับ
สีกุลา
ลำดวนค่ะ
ผมครับผมโอ้เนาะ
สีลำดวน
ค่ะ
อาจารย์เนาะ
ครับ
ยังหนุ่มคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
โพสนะครับโพสหน่อย action นะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดไป
ครับผมครับ
ยังช่องเม็กและก็ช่องสงำนี้
ครับครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดให้กับเรา
พิธีกรเรากำลังใส่บาตรนะครับก็เลย
อันนี้สื่อทุกช่องนะที่มาทำข่าวนะเพื่อประชาสัมพันธ์
ไม่ได้ลืมนะครับ ครับมีแต่งดงามนะครับวันนี้เราบนชมบรรยากาศไปนะครับ
การแต่งกายที่มีความงดงามมีอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นะอันนี้ก็คือ เรื่องของผ้านะครับ ที่เราเห็นอยู่คุณพี่นี่ใส่ผ้าสีอะไรครับนี่
นี่นั่งก็ยังมีวัฒนธรรมนะนั่งก็เรียบร้อยนะเห็นไหม
น่าจะเป็นสีลาวาหรือเปล่าเขาเข้มๆเนาะ
สวยบ่งบอกถึงอายุไข
สวย ซึ่งผ้าสีลาวานี่ก็ผ้าสีมะเกลือเนาะอืม
ยังอายุยังน้อยอยู่
อันนี้ก็ผ้าลาย
นะ เอาหันมายิ้มยิ้มให้กับคุณ
ครับผมครับผม งดงามพี่น้องเรามาเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็มาถือว่า
พี่น้องมาใส่บาตรนะครับยิ้มยิ้มเนี่ยยิ้มแบบมีวัฒนธรรมนะ โดยทุกวัน
ครับผม ครับนี่แหละครับมี
ขอพระพุทธอยู่ตรงนี้
น้องๆพี่น้องเรานะครับค่อนข้างที่จะเยอะมาจากทางใดน้อยเนาะ
เอานะฮะ สวยหล่อกันทุกคนนะครับ
อันนี้น้ำเกลี้ยงนะครับน้ำเกลี้ยงนะครับ
เชิญพิธีกร
เราได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ
คู่ครับ
น้ำเกลี้ยงนี่คือใส่ผ้าสีมะดัน
อ้าว สลับแถวในแถวนอกกันหน่อยนะครับ
นะครับ สวยเนาะคุณแม่เนาะ
โอเคได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เป็นถุงงามๆโอ้นี่หน้าตาสดใสเหลือเกินครับมาจากอำเภออะไรครับ
นี่คือมะละกอนะมะละกอภูเขาไฟนะครับ
อำเภอเมืองเนาะ
บวชโค
บ้านพ้นคานเนี่ยบ่
มะละกอภูเขาไฟ
โอ้แต่นี้เนาะ
มะละกอภูเขาไฟดูดูดู
ครับผม ครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่า
ดูเรียบร้อย
เป็นความงดงามนะครับของ
พิธีกรเนี่ย พิธีกรพิธีกรสองท่านบ่งบอกว่าศรีสะเกษครับตรงสมบูรณ์เดินไปข้างหน้าเลยทีมงานผมคู่ครับ
ผ้าไทยนะครับหรือว่าผ้า ศรีสะเกษเรานะครับผ้าอัตลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษผ้าทอเบญจสีครับ ตอนนี้เราก็งดงามนะครับ
ถ่ายกับผู้ว่าเลยครับ ครับจะได้อยู่ใกล้กันในเวลาขึ้นรถอยู่ในคันเดียวกันนะ
กับพี่น้องเรานะครับมาจากหลายพื้นที่นะครับ
เวลาลงเรือลงลำเดียวกันอ๋อนะฮะ
ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าพี่น้องชาว
สงสาร
อำเภออันนี้ผ้าส
นี่บ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์ก็เลยอย่างนี้ครับดูผู้คนก็รู้นะ
ี ลาวานะครับหรือว่ามะดันครับ
ไม่มีใคร กินดีอยู่ดีครับ บ้านเมืองไม่ต่อ
สีลาวาเนาะงามเนาะ ครับผม
ลองเดินย้อนดูดิ
งดงามนะครับผมครับนี่ครับทีมงานเรา
เดินย้อนเลยเหรอคะท่านกลับหลังหัน
เดินย้อน
นะครับ
ดีกว่า
เดิน
รู้สึก
ไหมคะ
ย้อน
จะเยอะมากๆเลยครับเราถ้าเราชมบรรยากาศในขณะนี้ก็
เชิญครับนี่ลูกๆจากศรีสะเกษวิทยาลัยเรามานั่งเชียร์อยู่ใช่ไหมเด็กเด็กเราเนี่ยใส่ผ้าถุงผ้าสิ้นนะ
อยู่ห่างจากพระสงฆ์ก็ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเมตรแล้วนะครับในขณะนี้ครับก็กำลัง
ค่ะ
นี่
เดินรับบิณฑบาตนะครับในช่วงเช้านะครับ
กระเป๋าก็มี
อย่างนี้อยู่
เมืองของพวกเรา
ค่ะ
นะครับ
โอ้นี่ก็ผ้าถุงมีแสวด้วยนะครับผ้าสิ้น
ครับงดงามนะครับผมครับ
โดยหน้าตรวจสอบบัญชีสหกรณ์
ครับอันนี้เรากำลังชมนะครับ ว่ากำลังรอ
ให้ปีเดือนที่อาทิตย์ที่แล้วได้รางวัลนั่นแหละ
พี่น้องรอพระสงฆ์นะครับค่อนข้างที่จะยาวทีเดียวนะครับอย่างนี้นะครับ
ทำให้มีจิตใจก็เขิมนะฮะในรางวัล
ครับผมครับโอ้อันนี้ลูกๆจาก
ท่านจะสังเกตนะคะนางแบบของเรา
มาลีวิทยาก็มานะครับ
ต ไป
ครับผมเนาะ
เป็นนางแบบเราเดินตรงไปที่หอ
โอ้ครับผมครับ
ชั้นบนเลย
เดี๋ยวตอนนี้เราเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับนายแบบก็จะเดินกลับมาอีกรอบ
ไปจริง
ขออนุญาตขายของค่ะ
หนึ่งนะครับเราก็จะได้ชมโอ้วันนี้ท่านผู้อำนวยการ
นะคะจากที่สังเกตนะคะนางแบบของเราหลาย ๆท่านนะคะถือกระเป๋านะคะใบสี่เหลี่ยมนะคะเล็ก
กลุ่มงานประสานนะครับจากพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็
ๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมที่เราแปรรูปจากเสื้อเก่าเป็นผลิตภัณฑ์
ทั้ง แล้วก็หัวหน้าปิ๊กด้วยนะครับนี่ก็มานะครับ
เดิน
อื่นๆนะคะ
มา
ย้อนเลยครับเดินย้อน
มา
เป็น
เดินย้อนไปเลย
ร่วมมานั่งห่างไกลเหลือเกินครับวันนี้
กระเป๋านะคะดอกเพิงแคล้วค่ะจำหน่ายในราคาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
แสดงว่ามาช้านะครับมาช้า
บาทค่ะ
ครับ โอ้อันนี้ก็
ถ้าถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็เดินย้อนได้เลยนะครับเพราะว่ายังมี
งดงามนะครับ อันนี้คือผ้าลายลูกแก้วนะครับจากอำเภออะไรครับสี
ท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าอยากจะเห็นอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับโอ้งดงามนะครับ
เมื่อกี้ดูไม่ทันดูไม่ทันครับ
อืมครับผ่างามตรงนั้นเลยเนาะ
อันนี้นะครับกับหลังผม
อย่าลืม
ครับเดี๋ยวสักครู่นึงครับ
อันนี้เรามีอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะเห็นนายแบบเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้ครับ
ท่านผู้ว่าครับถ้าจะให้เดินย้อนเนี่ยขอกล่องตุ้มเลย
ลองตุ้มเดินเลย
ครับ งดงามนะครับงดงามนะครับตอนนี้ครับ
จะได้เข้าจังหวะ ต้อง
โอ้อันนี้ก็ น้องวัยรุ่นนะครับอืม
เดินกลับมา
นี่ครับ
เดินกลับมา
นะครับ
เดินเดินย้อนกลับมาเลยครับ
ครับผม นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับกลับมาครับ
ท่านก็กำลัง กำลังได้
ขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบนางแบบด้วยนะครับ เดินย้อนอีกครับ
ครับผม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะครับว่าบรรยากาศน้องๆจากโรงเรียน
เราจะมีพระพรมแดงอีกนะครับแล้วเราจะเดินอยู่ตรงนั้นนะฮะมีคนดูไม่ดูเราก็จะเดินนะครับเพราะนางแบบเราแต่งมาแล้ว
สกวนะครับตอนนี้ก็มา แต่งด้วยผ้าไทย นะครับ นุ่งผ้าถุงนะครับ
เดี๋ยวเรียกจับโบราณ
โอ้อันนี้น้องอย่างนอนนะคือจะอุดมสมบูรณ์แท้นี่
กับแอลวอง ก็ทำของเรา
<laughs> จากสกวเนาะอืม
ขอบคุณทีมงาน
นุ่งผ้าสโลงด้วยเนาะ
ในแบบแบบกิน
ครับเดี๋ยวเราดูนายแบบเดินผ่านก่อนนะครับ
นะครับที่มาสร้างสีสันแล้วก็
ตอนนี้เราก็คงจะได้ชม
กระตุ้นเรื่องผ้าพื้นเมืองของเรานะครับแล้วก็ความเป็น
เดินผ่านนะครับ หลายคู่นะครับโอ้โหเดินผ่านโบกมือด้วยครับทำโพสด้วยนะครับ
อัตลักษณ์ในเรื่องของแสง
โพสท่าด้วยนะครับผมโพสท่าด้วยนะครับ
ยิ้มด้วยครับยิ้มด้วยครับ
โอ้โห
มีเสียงเรียกร้องให้บอกหมุนหน่อยหมุนหน่อยแก้แก้
งดงามนะครับงดงามมากๆเลยครับตอนนี้นายแบบก็กำลังเดิน
หมุนด้วยมี
เดินไปนะครับ ก็มี
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครั
หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ครับผม
บสวยสดงดงาม
ครับนายแบบเดินผ่านไปแล้วนะครับ
ขอบคุณเทศบาลเมือง
นี่แหละครับ
ศรีสะเกษนะครับ
ครับผมครับ อ่ะนะครับช่วงที่ที่รอนะครับ
ที่การปกครองจังหวัดก็เครื่องเสียงนะฮะวันนี้มีพิเศษก็คือ ศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับ
นะครับผม
มีดนตรีไทยให้
นะครับช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะ
เทศ สีไทยมาประกอบนะครับ
สดชื่นแจ่มใสนะครับ
ขอบคุณทางวัฒนธรรมนะฮะได้รังสรรค์จัดงานทุกสัปดาห์
เราพี่น้องเราก็เข้ามาชมกันนะครับ
อย่าลืมนะฮะ โอ้นี่จะกินมะ
โทษนะครับ โทษ
มะปรางไม่ในถ้วยเลยนะครับ
นิดนึงครับ ครับผมบรรยากาศที่
โอ้โหมะปรางมีจำหน่ายนะฮะ
วันนี้พี่น้อง แถวยาวเหยียดเลยครับชีวิตครึ่งหนึ่งนะครับ
คือทางพัฒนาชุมชน ตอนนี้ยอดการจำหน่ายสินค้าโอท็อปในงาน
ทะลุล้านเลย
วัฒงาน
ล้าน
ล้านสี่แสน
ล้านสี่แสนเศษครับน่าจะ
ล้านสี่แสนเศษ
อีกนิดเดียวครับ
วันที่ยี่สิบหกอย่าลืมนะปั่นไปปัว ผู้ใช่ที่ปัวที่จังหวัดน่านนะฮะ คือเราจะปั่นไปวัด
ครับนี่ก็คือ บรรยากาศนะครับ
พุทธศรี
ศรีมงคล
ศรีมงคล
ที่พวกเราได้เห็นนะครับพี่น้องเรานะครับได้
ครับ วัดถ้ำพญานาคนะครับ
วัดถ้ำพญานาค
มา
แล้วก็จะไปหมู่บ้าน
ชม กันยาม
ข้าวลง
เข้า
เช้าๆอย่างนี้
รู
เข้า
นะครับ
สุคารู
หมู่บ้านสุขารู
หมู่บ้านข้าวหลาม
เข้าหลัง
หมู่บ้านข้าวหลาม
นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับอันนี้
แล้วก็จะไปปัวต้น ต้นตาลต้นตาล
นี่คือ
ไปปัวครับไปปัว
แหล่งน้ำนะครับในเขตบริเวณลานโคปุระนะครับที่เรา
ผู้ใด แปลคำว่าปัวบ่ออกเลย
คงจะได้เห็นนะครับเป็นประจำทุกเช้าวันอังคารนะครับ
ปัว ไปดูแลรักษา
ช่วงโมงเช้านะครับ
ครับ
เปิดรับสมัครหรือยัง
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เรา
เต็มแล้ว ไม่เหรอ
ขออนุญาตที่จะ
อะไรจะขาย
ขอ
ให้ท่าน
ขาย
ถูก
ผู้ชม
ดีขนาด
เต็มแล้วเหรอ
นะครับมาที่ภาพ
เต็มแล้ว
โอ้สุดยอดมากนะ
ก่อนที่เราจะได้
อืม
การตลาดหรือเปล่า
เราไปร่วมได้ไปร่วมได้
นะครับ
ร่วมได้นะครับปั่นจักรยานไป
พาท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็คงจะไปชมบรรยากาศในช่วงสุดท้ายก็ตอน
สามสิบ
แปด
นี้พระสงฆ์ก็ยังเดินไม่ถึง
สามสิบเก้ากิโลนะผม
สามสิบเก้า
รับบิณฑบาตยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับเพราะว่าพี่น้องเรามาเป็นจำนวนมากเลยครับตอนนี้มาเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับฉะนั้นก็
ก็จะอยู่กิโลเมตรที่หนึ่งและกิโลเมตรที่สามสิบเก้าเจอหน้าผม ระหว่างนั้นก็ ก็ไปปิ้งข้าวหลาม
ตอนนี้เราก็คงจะให้ชมบรรยากาศในตอนนี้สักพักหนึ่งครับก่อนที่เราจะล่ำลาท่านผู้ชมนะครับ
เนื่องจากว่าต้นตาลที่
ทางรายการสดนี้นะครับที่เรา
พ่อดาบวิชัยปลูกไว้เนี่ย
สดไปทั่วทั้งประเทศและก็ทั่วโลกครับที่กำลังรับชมในขณะนี้นะครับ
ก็เริ่มมีอายุ ก็เริ่มป่วย เราก็จะไปปั่นดูแลรักษาไปทายาแดงไปอะไรต่างๆให้เขา
ซึ่งก็มีพี่น้องเราเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมากครับในขณะนี้นะครับ
เพื่อให้เขา อยู่กับเราตลอดไปนะครับ โอ้โหนี่น่ารักมากนะครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ
ระหว่างที่รอใส่บาตรก็ถ่ายรูปสวยๆแล้วก็โยน
ยามเช้า ทุกวันอังคารครับที่ลานโคปุระแห่งนี้นะครับ
ไลน์รูปไปให้เพื่อนๆที่อยู่ทางไกลนะครับ
นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็คงจะขออนุญาตที่จะล่ำลาท่านผู้ชมนะครับ
ให้เขาได้อนุโมทนาบุญกับเรานะครับการที่ การให้การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บางทีคนไม่ได้มาร่วมกับเราแต่เห็นภาพ
ใน ช่วงนี้นะครับ เราได้ชมบรรยากาศนะครับหลังจากที่ยามเช้าเราก็มีการ
เขาก็มีความสุขนั่นก็เป็นบุญนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านส่งรูปไปเยอะๆนะครับ
แล้วก็มีการเดินแบบแล้วก็ทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป
ยิ่งถ่ายรูปเราใส่เสื้อศรีสะเกษไปยิ่งดี
ของดีศรีสะเกษนะครับ วันนี้นะครับ
นะครับแล้วก็ช่วยกันขายไปนะครับ
นะครับวันนี้บรรยากาศอบอุ่นนะครับ พี่น้องเรามาร่วม
ทุกวันอังคารครับเช้าวันอังคารเราจะพบกันที่นี่นะฮะ
นุ่งผ้าไทย ผ้าทอเบญจสีนะครับ นะครับ จากหลายอำเภอจากหลายหน่วยงานนะครับที่มาในขณะนี้นะครับ
ก็ ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่นี่
ก็คงจะขออนุญาตที่จะล่ำลาท่านผู้ชม
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแห่งนะครับ
ในตรงนี้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้
ที่ได้กรุณามา ร่วมกันนะครับประชาสัมพันธ์ให้
โอ้ทีมไหนครับเนี่ย
พลาด
พวกเรา
ท่านผู้ชมวันนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ทีมนี้สวยขอบคุณ